สบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องปงปายเบิดทุกท่านเด้อสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะ ที่ติดตามสาวเงินมาเลยตลอดเนาะเพื่อนพี่น้องสบาย ดี เอฟ ซี ทุกท่านว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศสาวเงินก็กลับสบายดีเนาะ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่คอยติดตามสาวเงินมาเลยตลอดเนาะ มื้อนี้สาวเงินกา สิพาพ่อพี่น้องทุกคนมาหาขุดกะปูเนาะพี่น้อง มาหาขุดกะปูนาเนี่ยหรือว่ามาหาขุดกบขุดเขียดเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะตอนนี้ได้กะปูตัวเดียวพี่น้อง ได้กะปูตัวหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย ย่างมาหล่นแต่แหละมันบ่มีฮู้เนาะพี่น้องเลาะมาหล่นแต่แบบมันบ่มีฮู้นะ ฮู้กะปูมีแต่มันฮู้น้อยๆส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้ฮู้น้อยๆฮู้สั้นๆนะมันบ่มีฮู้งามเนาะพี่น้องเอ้ยมัน ฮู้ยังบ่ หลายเนาะพี่น้องมันบ่หลายปีนี้ฮู้ก็ได้กบเขียดคือสิบ่มีดอกเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องในของปีนี้สาวเงิน มาขุดกะปูเนาะหลังจากที่ปั้นเข่าไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่แล้วดอกพี่น้องให้แล้วเดี๋ยวก็ยังบ่แล้วดอก ยังหน้าแปดก็ให้น้อยเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นกองเฟืองปั้นเข่าเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ให้หน้าที่ยังพันแล้วแหละยังเสียให้พี่น้องเลยเดี๋ยวก็ ทั้งนั้นนั่นพ่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เนาะเพื่อนพี่น้องเขาที่เสาเงินยังพันแล้วยังเคี้ยวอยู่เนาะยังอันนี้ให้หนึ่งพี่น้องอีกบอลหนึ่งครับเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ขางนี่แน่แล้วก็มาทางนี้เลยนะพี่น้อง ยังสองสามให้ ก็หลายให้เต็บอยู่ ประมาณเป็ดก็ให้แต่ว่ามันเป็นให้น้อยนะพี่น้องแบบให้น้อยๆเนาะ ใหญ่ปานนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาในมื้อนี้ก็คือ มีของเนาะพี่น้องของที่ใส่นั่นแล้วก็มีกระยัง กระยังที่เราถือมาหยังเพราะว่าเราใส่ ยามที่เราบ่ได้อันย่างไปกันยามที่เรามันบ่ได้ถ่ายคลิปกัน เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม้กันสั่นไว้ในนี่เนาะพี่น้องอันนี้ของก็มาเตรียมใส่ กบเขียดกบเขียดแล้วก็ กะปูนั่นแหละ แล้วก็เสียมเนาะพี่น้อง มันใช้เงินเอิ้นเสียมนี่ มาขุดเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้กะปูตัวเดียวพี่น้องเดี๋ยวสิไข่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง ได้กะปูนาตัวเดียวพี่น้องตอนนี้ เราเบิ่งเราส้มนำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮูมันบ่หลายเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ ย่างมาถือว่าไกลเติบเลยพี่น้องยังบ่เห็นมีฮูเลยพี่น้องมี ฮูน้อยๆแต่มัน กะปูกับตัวน้อยๆเนาะ เมื่อยย่างเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ถือว่าย่างมาพอสมควรมากับหมาน้อยคือเก่าเลยพี่น้อง หมาน้อยมันขุบอยู่พี่น้อง นี่ก็ผักกะแยงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง การหาอยู่หากินอย่างธรรมชาติเฮาก็ถือว่าเมื่อยมันบ่มีนะพี่น้อง ไอ้กระปูตัวเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะมันบ่มีนะ ใช่ไม่ใช่เลย มันบ่มีหอนโฮเนาะพี่น้อง ไปได้ตินเอ้ย เปิดมันโอเคแล้วพี่น้องเนาะว่าโฮนี่มันสิมีอย่างเขาสิขุดเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องมาขุดเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันว่าสิมีหยังแหน่ตอนนี้เราเห็นหยังบางอย่างแล้วเนาะพี่น้อง เราลุ้นนำกันนะพี่น้องแม่นยังนี่พี่น้อง ไผเห็นน้ำสาวเงินนี่พี่น้อง ปาดพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ กบพี่น้องกบเถ่าพี่น้อง นี่น้องพี่น้องโอ้ยมานมาน มานมานมานอีกเด้อ นี่มานมานอีกเด้อนะพี่น้องเนาะ ป้าคักดีพี่น้อง กบนะพี่น้องนี่ สาวเงินกระดุนจนเมื่อยเนาะพี่น้องดีใจหลายพี่น้องเอ้ยได้กบนี่ นี่คุดตื้นๆนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ ได้กบพี่น้องเอ้ย รุ่นอีกหูหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแน่พี่น้อง เฮียงๆกันเลยเนาะใกล้กันเลย ว้ายบ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยังเด้อหูนี่ เขียดเขียดพี่น้อง นี่ ได้เขียดนะพี่น้องเขียดแต่โม่น้อยนะพี่น้อง เขาก็เอาใส่นี่เลย ไปแล้วพี่น้อง แต่เงินกับไปตั้งไกลนะบ่ฮู้ว่ากล้องสิเห็นหรือบ่ ได้อีกแล้วพี่น้องได้เก็บตัวนึงพี่น้องจากเงินยางไปเอาหางลางพุ่นเนาะ แต่ว่ากล้องตั้งไกลพอมีมือกล้องเนาะพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วนี่ ทำมาปอนที่นี่แล้วนะพี่น้องนี่ มาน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 พี่น้อง บางต่อเพื่องในจังหน่อยเพราะว่ากล้องเฮามันต่ำเนาะพี่น้อง เฮาสิมากุดอีกรุ่นเบิ่งอีกฮู้นึงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีหยังอีกหรือบ่ แต่ว่าบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้เนาะ โอ้ยมีหยังพี่น้องฮู้นี่คือเกลี้ยงครับ บ่มีค่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเลยฮู้นี่เกลี้ยงอีซื่อ มาลุ้นเบิ่งฮู้นี่เนาะพี่น้อง มีหลายฮู้ ขี้ดินเหนียวดีพี่น้องเลย เมื่อยเมื่อยขี้ดินเหนียว โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้เรากับพ่อห้างหนูนะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหนูใหญ่นะพี่น้องเป็นหนูน้อยเพิ่นเอาหนูซิ่งนะพี่น้องเลยเดี๋ยวสิขุดเบิ่งแต่ว่าโอ้โหว่าสิ พ่อหรือบ่นะพี่น้อง เนี่ยพอแล้วพอแล้วพี่น้องเลย พอแล้วพี่น้องเฮ็ดนำกันหรือบ่เบิ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึงนะพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดนำกันบ่พี่น้อง แต่ว่าสาวเงินอาจสิบ่เอาเด้อ เพราะสาวเงินขุดเบิ่งเนาะมันเป็นหนูซิ่งนะพี่น้อง แต่สาวเงินก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องหางหนูเนาะนี่ ฝัก ดุอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าสาวเงินก็สีคนเบิ่งน้อยนึงเนาะ มีแต่ลูกพี่น้องบ่ฮู้ว่าแม่ไปไสแล้ว นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวเงินคนเบิ่งซื่อแต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแต่สาวเงินพ่อมาหลายขวยแล้ว พ่อขวยนี่สาวเงินก็เลย นี่นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หนูเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวเงินบ่เอาเพราะ มันเป็นหนูน้อยนะพี่น้อง มันเป็นหนูน้อยนะพี่น้องเนาะสาวเงินสีบ่เอาเนาะแม่อยู่ข้างนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันนี่นี่พี่น้อง สิไปไสล่ะอีล่า หืม นี่เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วแม่ไปได้แต่ว่าสิกลับมาคือเก่าเพราะว่าลูกยังอยู่นี่สาวเงินก็สิปกไว้คือเก่าเนาะพี่น้อง แต่อีโตเนาะพี่น้องเนาะสาวเงินมาทำลายอะไรนี่ แต่ว่าสิบ่เอาเพราะว่าน้อยเกิน นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะหางหนู สาวเงินก็เสร็จปกไว้ปกติเนาะพี่น้อง นี่สาวเงินก็สิเอาขี้ดินมาใส่ ปกหูไว้เป็นปกตินั่นแหละ นี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิให้หนูอยู่ข้างนี่แหละแม่แล่นไปได้กินแล่นเขาข้างหน้าในหนึ่งเนื้อเมื่อแรงเพิ่นก็สิกลับมาคือเก่าเนาะพี่น้อง จงหูไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะสาวเงินที่จงหูไว้ให้เพิ่นลง ให้ลงเอาลูกเนาะพี่น้องเพราะว่าลูกอยู่ในนี่สาวเงินปกไว้คือเก่านั่นแหละ เพราะว่าหนูซิ่งเนาะพี่น้องหนูซิ่งมันก็สิ ประมาณนี้แหละขวยเป็นขวยคือแมงกี้โปมเนาะแล้วก็ เห็ดเป็นหูอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ อืมปกไว้คือเก่าพี่น้อง ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งน้ำกันซื่อๆดอกเนี่ยคือเก่านะพี่น้อง นี่จงหูไว้ให้นะพี่น้องจงหูไว้ให้แม่ลงอยู่นี่ เดี๋ยวเมื่อแรกมันก็สิมาลงคือเก่านะพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งชมน้ำกันนะพี่น้องบ่ฮู้ว่า งูนี่สิมีหยังแน่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิขุดเลยนะพี่น้อง อืม บ่มีหยังซ้ำพี่น้อง ป้าหูบักงามบ่มีหยังซ้ำ โอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ ใกล้สิขึ้นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มันบ่ไล่นะพี่น้องมันบ่มีเนาะได้กบตัวเดียวได้เขียดช่องโตพี่น้องกระปูพร้อมเนาะ ได้บ่หลายนะเนาะพ่อพี่น้องปีนี้บ่มีกบเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ปีกายไปซื้อนี่หลายหลายกบหาขุดเอาก็อย่างน้อยก็ได้ สี่หาโตตอนนี้หาจนเมื่อยได้ตัวเดียวพี่น้องแต่ก็ยังดีที่ได้เนาะ นี่ก็ ลมลมพี่น้องมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพุ่นเนาะ เฮาหาเลาะมานี่ก็เมื่อยพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้าเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินออกไปตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะเจ็ดโมงเช้าพ่อพี่น้องเอ้ยออกไปลงไหนาเนาะลงทุ่งเหมยเลาะทุ่งพ่อพี่น้อง ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ก็ยังนี่ก็ได้ ได้น้อยเดียวได้กบตัวหนึ่งเขียดช่องทำโตเนาะแล้วก็ เขียดจะโม่ช่องทำโตแล้ว อันกระปูแหละกระปูหน้าเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีกบมีเขียด ตอนนี้สาวเงินก็อยากกินน้ำแล้วก็อยากกินข้าวแล้วเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าลงไปตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะ ลงไปตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วก็ตอนนี้ก็พูดเลย แต่เว้นเก้าโมงกว่าเดี๋ยวเนาะสาวเงินก็สิขอโต เมื่อกินข้าวก่อนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดกินถ่าอยู่บ่ได้บ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่น อยู่เที่ยงเนาะอ้ายกับพ่อเพิ่นก็ค้นข้าวเมื่อบ้านพี่น้อง อยากกินน้ำเนาะพี่น้องในเสียเบิ่งบรรยากาศเนาะมัน หนาวเนาะพี่น้องมื้อมื้อที่สาวเงินเกี่ยวข้าวน่ะคือว่าฮ้อนได้ฮ้อนดีเนาะพี่น้องแต่ว่า ก็มามื้อนี้ผัดเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องสองมื้อเด้อหนาวลมหนาวขนาดเนาะพี่น้องอยู่บ้านโคกใหญ่เฮาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวเงินเด้อเนาะพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเงินเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะตอนนี้ก็ยอดวิวยังบ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะยอดวิวก็บ่หลายเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งแห่งใจให้สาวเงินเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเงินก็ เริ่มสิเมื่อยเด้โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีพบกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย